แก๊งพระแก๊งพระ
ครับผม
อาจจะไม่กรี๊ดให้ภณณวัสน์กันหน่อยเหรอคะ หล่อไหมหล่อไหมคะ เนี่ยแฟนคลับโตโต้ยอมแบ่งใจมาให้ภณณวัสน์เลยนะความหล่อเนี่ย เด็กวัดอะไรหล่อหล่อเด็กวัดหล่อบอกต่อด้วยนะคะอ่ะต่อไปโตโต้ค่ะ
ครับผมโตโต้ธนเดชนะครับ รับบทเป็นต้นขาครับผมเป็นลูกชายของกำนันหมูเหมือนกันเป็นพี่ชายของนางเอกครับผม
เป็นพี่น้องต้นข่ากับข้าวหอมนะคะน้องมินตราค่ะลูกทุ่งสาวสวยของเรา
ข้าวหอม
สวัสดีค่ะมีนตราอินทิราค่ะ ในเรื่องรับบทขอบคุณค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นกระเพรานะคะ เป็นแฟนของโรเบิร์ตนะคะ หรือว่าผีประจำเรื่องของเรานั่นเองค่ะ
โรเบิร์ตอุ้ยชื่อโรเบิร์ตนี่ต้องหน้าฝรั่งแน่นอนเลยใช่ไหมคะแซค
ครับแต่มันกลับกันนะฮะครับ
แซคค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
ส่งมาแล้วก็เงียบไปเฉยเลยโถ
ขอโทษด้วยขอโทษ
ครับผมสวัสดีครับผมแซ็คชุมแพนะครับก็รับบทเป็นโรเบิร์ตฮะเป็นเด็กวัดครับ
วันนี้
เป็นผีด้วยฮะ
เป็นผีด้วยก็คือเปิดเรื่องมาคือรู้เลยว่าเป็นผีเพราะว่าใน
ครับ
trailer ก็คือหน้าเละมาแล้ว
ใช่ครับผม
แต่ละท่านรู้สึกยังไงบ้างคะที่วันนี้ภาพยนตร์ของเราจะฉายแล้ว
รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ หนูก็แบบตั้งตารอวันนี้มานานมาก แล้วรู้สึกแบบขอบคุณทุกคนที่ช่วยกัน มา ทำหนังเรื่องนี้ แล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนที่ตั้งใจ แล้วก็คอยสอนหนูคอยช่วยเหลือหนูตลอดเวลาค่ะ
น้องขวัญข้าวนี่เป็นนางเอกอายุเพียง15 ปีเท่านั้นนะคะน่ารักมากๆพี่พลภาพยนตร์เรื่องแรกของเรา
ใช่ครับก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่า ตอนที่เราถ่ายทำคือทุกคนก็คือเหนื่อยแล้วก็ทุ่มเทมากๆเลย ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ ได้มีเสียงหัวเราะแล้วก็มีรอยยิ้มกลับออกไปจากโรงภาพยนตร์ครับผม
ค่ะโตโต้
ก็รู้สึกว่าสมการรอคอยครับกับเวลา1 ปีกว่าๆเลยแล้วก็เชื่อว่าทุกผลงานที่ออกมาในวันนี้เนี่ยมันต้องดีแน่นอนแล้วก็อย่างที่บอกกันตั้งแต่ครั้งแรกเลยว่าของดีต้องใช้เวลานะครับต้องรอดู
นี่รอได้ไหมคะ รอได้เนาะแต่ว่าไม่ต้องรอนานแล้วเพราะ